สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสตรีชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ดิฉันนางสาวการกมลบันเทิงใจค่ะ
ผมนายสุภกร ทิพย์ชาติครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราใช้การทำงานของ Cira core เพื่อแยกกล้วยดีและกล้วยเสีย โดยมีการทำงานร่วมกันระหว่าง Deep Detect และ Deep Train ค่ะ ซึ่งทำให้ AI เนี่ยเกิดการเรียนรู้ค่ะ มีผลดังนี้ค่ะ กล้วยเสียนะคะ เราแทนด้วยสัญลักษณ์ NG ค่ะ ย่อมาจาก not good ค่ะ กล้วยดีนะคะ เราแทนด้วยสัญลักษณ์ OK ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะให้ AI นะคะ ส่งข้อความไปยัง Line Notify ค่ะ โดยทำงานร่วมกับ Block if else นะคะ และรับข้อมูลมาจาก Deep Detect ค่ะ และนี่นะคะเป็นการยกตัวอย่างการส่งข้อความค่ะ NG นะคะแปลว่ากล้วยเน่าแล้ว ถึงแม้ว่ากล้วยนะคะจะเป็นกล้วยดี แต่ก็ยังมีการส่งข้อความไปยัง Line Notify อยู่ค่ะ อาจจะเกิดจากขั้นตอนการ train ของเรานะคะ ที่ไม่สามารถทำให้ AI เนี่ยมีความฉลาดมากพอที่จะแยกแยะระหว่างกล้วยดีและกล้วยเสียค่ะ อาจจะแก้ด้วยวิธีการ train ใหม่อีกครั้งค่ะ ต่อมานะคะเราจะให้ AI ปัดกล้วยเสียทิ้งโดยการใช้บล็อก remove ค่ะ
สุดท้ายนะครับ เราจะมาดูวิธีการคิดของ AI ผ่านบล็อก Deep Classic ครับ ครับจะเห็นได้ว่าบนกล้วยจะมีบริเวณที่มีสีอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นบริเวณที่ AI ใช้ในการประเมินครับว่าเป็นกล้วยดีหรือกล้วยเสีย
เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ